เห็นว่ามีฉากที่น้องจีน่าหลับคากองเลย
อ่ามี
เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะให้
นี่
เออ
พี่เมธเล่าละกัน
คือมันเป็นซีนที่โรงพยาบาลนะครับช่วงตอน
ครับ
ค่ะ
ท้ายเรื่องคือ
อืม
มันเป็นซีนที่ทุกคนจะยืนล้อมเตียงพยาบาลอยู่นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีพูดทีละคนคนนี้พูดก่อนถัดมาคนนี้คนนี้คนนี้ปุ๊บ
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็ action ทุกคนก็พูดมาตาม
อืม
dialogue ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ๊ะทำไมมาถึงคิวจีน่าทำไมไม่พูดวะ มันนานไปแล้วก็เลยสั่ง cut
ค่ะ
แล้วก็เดินไปดูชะโงกดูหน้ากองโอ้โหไอ้นี่หลับอยู่ในอกพี่ออนอนงค์ครับ
ค่ะ เหรอ
หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ
เด็กก็อย่างเงี้ยแหละพี่
เออตอนนี้โตแล้วโตแล้วเออ
แล้วทำไมไม่ปลุกน้องอะ
อ๋อไม่ต้องปลุกผมหลับก่อนเขาอีกครับ
เห็นไหม
หลับกลาง dialogue ครับ
เขาต้องมีการแบบ
หลับ
เออปูมาก่อนอย่างเงี้ย
มาก่อนแล้วค่อยตบมุกอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
แล้วฉากที่น้องเฟรมเนี่ยจะต้องแบบเข้าฉากกับพี่พอลล่าเนี่ยเฟรมตื่นเต้นไหม
ฉากนั้นอะพี่อยากรู้ฉากนั้นอะ
เออตื่นเต้นไหม
จากใน
ฉากที่ผู้ชายทั้งโลกเขาจะ ลุมเฟมอยู่ตอนนี้เพราะโมโห
อ๋อตื่นเต้นครับ
เออแล้วกี่ take กี่ take
จริงๆก็ถ่ายหลายมุมทั้งมุมแคบมุมกว้างมุมอะไรแต่เอาออกมาแค่สองมุมมันก็เหมือนกับวิ่งนั่นแหละครับ
อืม
แต่ชอบไหมครั้งนี้ take เยอะๆชอบไหม
ชอบไหม
มึงมองทำไมล่ะต่อใช่ไหม
บอกต้องบอกพี่ด้ากับพี่อ๋องตรงๆเลยชอบไหม
เออบอกตรง
take เยอะๆเนี่ยฉากเนี้ย
มัน ยังไงอะมันตื่นเต้นจนมันเก่งหมดแล้ว
เอ
แต่เก่งที่พอตื่นเต้นนะ
เออ
เออ
เก่ง
แล้วฉากที่น้องเฟรมต้องเมาอ่ะฉากเมานี่พี่บอลต้องมี reference ไปไหนหรือเปล่า
โหอันนี้นี่เร็วมากเป็นฉากที่ถ่ายเร็วมาก
เพราะเมาจริงๆครับ
ค่ะ
ไม่พอพี่บอลบอกเออจริงๆไปเลย
เออ
ก็รู้กัน
คือมันจะมีคนในทีมงานในกองที่มีประสบการณ์หลาย ๆ แบบครับเขาก็ทำท่าให้ดูว่าอ๋อมันจะมีเมาแบบนี้
ครับ อืม
ค่ะ
เมาแบบนี้เมาแล้วแบบซึม
อืม อืม
เมาแล้วแบบ
ร้องไห้เมาแล้วพูดมาก
เมาพูดจาไม่รู้เรื่องหรือเมาแล้วแบบคึกเมาแล้วบ้าๆ
ค่ะ
อ่า
อะไรก็ลองให้เขาดูหลาย
อืม
ๆแบบนะครับแล้ว
อ๋
แต่อันนี้ก็
ก็ให้เขาลองเล่น
อ
เข้ากับเรื่องพอดีที่เมาแล้วก็พูดออกมาทั้งหมด
อืม
ฮะ
เลย
อันนี้ก็ได้แบบของพี่บอลมา
อืม
มันจะมีหลาย step มันจะมีแบบช่วงแรก ๆ ก็จะพูดเยอะช่วงที่สองก็จะนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ค่ะ
อธิบายแบบอธิบายเป็นหลักวิทยาศาสตร์ให้เขาครับ
อ
ครับ
เป็นวิชาการนิดหน่อย
ืม ค่ะ
อืม
ทำท่าเหมือนกระอักเลือด เหมือนหนังจีนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นมันเหมือนพวกใน pattern ไปไงก็ลองแบบหลายๆแบบ
ใช่
เออเคลียร์ก่อนไหมครับ ก่อนออกมาเคลียร์ก่อนไหมอย่างนี้ให้เมาถึงพี่ลงนิดนึง
อืม
อ่ะเริ่มที่บูมกลับเลย
ค่ะดีอ่ะ พี่บอลก่อน
พี่ลงคือ น่ารักดีครับคือมาตอนแรกๆก็พวกผมก็เกรงๆเพราะว่าแกก็เป็นผู้กำกับ
อืม
ใช
ด้วยอะไรเงี้ยก็เกรงๆแบบว่าเกรงบารมีแกด้วยอะไรเงี้ยแต่
่ ครับ
ค่ะ
พอเริ่มซีเริ่มสนิทสนมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ ตลกเลยครับสนุกเลยครับเพราะว่ามากองแล้วเหมือนแบบ
อืม
คือเวลาแกได้มาเจอทีมงานเจอแบบ
ค่ะ
ผู้ช่วยนักแสดงหรือว่าทีมกล้องทีมไฟอะไรเงี้ยเหมือนแกได้มาเจอคนดูของแกแกก็
อืม อืม
อ๋อ
จะมีมุก เวลาถ่ายไปแกก็จะแบบ
อือหือ
เทคนี้ถ้าเล่นไปปั๊บพอคัดปั๊บแล้วทีมงานหัวเราะเนี่ยแกมีความสุขแล้ว
อ่
อืม
เทคต่อไปแกหาอันใหม่มาละ
า เต็มที่เลย
อืม
มุกใหม่มาอีกอะไรเงี้ย
คือ
ค่ะ
พี่ลงนี่เขาไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้เล่นคาเฟ่มาเป็นแบบจะ10 ปีแล้วครับ
อืม
ครับ
เขามาเล่นทีวีครับแล้วคราวนี้เขาต้องมาขึ้นคาเฟ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยขึ้นเวทีเขาก็จะรู้สึกแบบ
ค่ะ อืม
รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วเขาจะคอยปล่อยมุกแหย่ทีมงานอำทีมงานทุกคนนะครับ
อืม คิดถึงอะไรเงี้ย
อืมอืมก็คือถือว่า
ค่ะ
เก่งเลย
ใช่
อย่างนี้
น่ารักดีครับคือพอได้ร่วมงานแล้วก็แบบ
ค่ะ
ดีครับแล้วยิ่ง feedback ทุกคนชื่นชมการแสดงของพี่ลงครับว่าอุ้ย
อืม
ไม่เคยเห็นพี่ลงเล่นแบบนี้เลยหรือแบบ
ค่ะ
ครับ
หรือก่อนหน้านี้เฉยๆกับพี่ลงแต่พอดูหนังแล้ว
อืม
หลงรักพี่ลงหรือว่า
ค่ะ
พี่ลงน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจฮะที่แบบว่าเอ้ย
อืม
ยังบอกพี่ลงเลยครับบอกว่าพี่ลงตัดสูตรได้แล้วนะอะไร
อ่า
นี่ อ่ะเดี๋ยวให้เมาส์น้องจีน่ากับน้องเฟรมบ้างดีกว่าพูดกับเมาส์น้องจีน่าอยู่ในกองเป็นยังไงบ้าง
เออ จีน่ารู้สิปากเลยนะลูกนะ
เงียบไว้ก่อนนะลูกเงียบเงียบปิดปากปิดปากปิดปากเออ
เงียบก่อนนะเงียบก่อนลูกเออ
อ่ะเดี๋ยวให้เมาส์
เมาส์เอาเมาส์เฟรมก่อนดีกว่า
อ่ะโอเค
อ่ะเมาส์เฟรมได้ได้ค่ะ
เขาเป็นเด็กแบบขี้ฟอร์มอะฮะคือ
เออ
อืม
อย่างตอนสมมติฉากที่เขาต้องเข้าฉากพอลล่าที่เป็น romantic scene นะครับ
ค่ะ
เวลาเขาอยู่กับผมกับพี่บอลก็จะแบบโอเคพี่ผมสบายสบายทำเป็นไม่เครียดนะฮะแต่ว่าเวลาถ่ายหนังเราจะมีไมค์บูมครับซึ่งมัน
ไม่เครียดไม่เครียด
ค่ะ
ครับ
เก็บเสียงได้ดีมาก
อืม
เออ
แล้วเราก็ได้ยินเสียงเฟรมไปแอบบ่นกับพี่ผู้หญิงอีกคนนึงแบบ เอาไงดีวะพี่ต้องทำจริงๆเหรอ
เออ
เออ
อ่าพร้อมจัดพร้อมจัดเออ
อยู่ต่อหน้า จะสบายพี่
ชิล
เฮ้ยอยู่กับหน้ามืออาชีพว่ะอย่างเงี้ย
เออ
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
พี่เอาไงดีแบบเหงื่อผมออกเต็มมือเลย
นี่
พี่วรายังถามอีกอ๋อมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอพี่เห็นจะเป็นไรเลย
พอลล่าบับน้องทำไมอ่ะ
เออ
เพราะจริงๆก็เครียดกันทั้งคู่
เออนั่นแหละสิ
ค่ะอ่ะ
แล้วก็เฟรมก็เป็นคนประเภทแบบว่า ขี้กลัวครับ
ครับ
ค่ะ
ผี
นี่บอกไปถึงคุณผู้ฟังที่ดูบ้านฉันแล้วนะครับ
ครับ
อืม
เขาแบบเข้าห้องน้ำไม่ปิดประตูนะต้องมีคนไปยืนเป็นเพื่อนอะไร
อ๋อ
จริงเห
เงี้ยผู้หญิง
เหรอ
รอ
ผู้ชายได้หมดเลยครับ
อ๋อเหรอแล้วใครบ้างที่ต้องไปยืนพี่พอลล่าเคยไปยืนเฝ้าเฟรมไหม
บางทีแบบว่า
ไม่
เออ ส่วนมาก
พี่ผู้ช่วยพี่ผู้จัดการกองพี่อะไรเงี้ย
อ๋อต้องไปเป็นเพื่อน
ยืนมาหมด
เช่นคนนี้ที่ชอบไป
ฮะฮะ
พี่เฟรมชอบไปให้ยืนเฝ้า
จ้ะ
ตลอด
ค่ะ
พี่ต้าพี่ยักษ์พี่ก๊อฟ
ก็คือพี่ทีมงาน
อ๋อพี่ทีมงาน
อ๋อ
งานตลก
ทีมคนเป็น
ค่ะ
ขี้กลัวอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ตดด้วยแล้วนี่ชอบตดด้วยตดตลอด
แล้วเตรียม อ๋อ
จริง
เวลาครับ
ตดครับ
เหรอในกองอะเหรอ
อืม
เออดีเป็นเด็กเปิดเผยนะดีดี
ตอนนั้นที่พี่จอยกำลังเล่าเรื่องผีอยู่อยู่ดีๆพี่เฟรมก็ตกดังปูดปูด
อืม
กลัวเขาเรียกกลัวจนตด
เออ
อย่างเงี้ยอ่ะแล้วทางน้องจีน่าล่ะครับมีอะไรบ้าง
จีน่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตดเหม็นกว่าพี่ป่ะ
กำลังคิดกำลังคิด
<laughs> เฟรมบอกน้องตดเหม็นกว่าพี่
คือของคนนี้ ชอบแหย่กันฮะคือ
ครับ
ค่ะ
พอเขาสนิทกันแล้วมันก็เหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆคือ
ค่ะ
อืม
คนนั้นก็ชอบแหย่คนนี้ก็แบบเอ๊
อืม
อ่า
ะร้อง บางที
ขี้อ้อนขี้อ้อน
นิ้วเนี่ยยังมาไม่ถึงเลยนี่ร้องไปก่อนแล้ว
ครับ กรีดแล้วกรีดกรีด
อ๋อเหรอ
ก็ร้องพี่เฟรมจะได้ไม่แกล้ง
อ่า
อ๋อ
นั่งเผื่อไว้ก่อนพอพี่
แล้ว
เออ
เฟรมไม่แกล้งแล้วก็วิ่งไปหาแม่
อ๋อ
ฟ้องแม่นี่คุณแม่ใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ของแม่เลย ค่ะ โอ้สวัสดี
โชคดีนะที่ยังไม่ค่อยอะไรลูกเขาเท่าไหร่
เออ
นะครับสุดท้ายแล้วครับเวลาเราน้อยมากเลยครับ
ยืนเฝ้าหน้าห้อง ใช่
ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะ
จ้าหนูว่าจ้าเริ่มเลยจ้าง้างปากซะขนาดนั้นพี่ก็ไม่กล้าขัด
อ่ะง้างแล้วอ่ะ
น้องเฟรมก็ได้ครับ
ทำไมครับ
เอาฝาก
ฝากหน่อย
ฝากถึงเรื่องนี้หน่อยหนึ่ง
ถึง หนังเรื่องนี้
ครับ
เข้ามา10 วันละ
ออก10 วันแล้วครับก็ อยากให้ทุกคนครับไปดูเรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้กันเยอะๆครับ
ครับ
เพราะว่านอกจากจะให้ความสนุกสนานแล้วยังเป็นหนังครอบครัวครับเป็นหนังความรักต่างวัย
ครับ
เป็นหนังที่พ่อกับลูกควรจะไปดูครับ
อืม
อืม
เพราะว่า บางครอบครัวอาจจะมีวิธีการบอกรักกันหรือว่า แต่ละวันเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอาจจะแตกต่างกันไปอยากให้ถ้าจะเหมือนกับมีปัญหาอะไรกันก็ลองมาดูเรื่องนี้ครับ
อืม
อืม
อาจจะปรับความเข้าใจกันได้ครับ
อ่
ค่ะโอ
หรือว่า
า
้
ลูกก็อาจจะรักพ่อมากกว่าเดิม
อ่า
อาจีน่าจ้าสั้นๆนะสั้นๆพอ
อยากให้ทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องบ้านฉันจะไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะคะ หนูว่าแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยเออ
ไหว้ราคาด้วย นะครับโอเคพี่บอลพี่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนิด
ฝากถึงหนัง
ครับ
นึงไหมครับ
เรื่องนี้
ก็ถ้าฟังจากน้ำเสียงน้องๆนักแสดงทั้งคู่แล้วนี่เขาเป็นงานชิ้นแรกของเขาทั้งคู่ครับแล้วเขาก็
ฮะ
ค่ะ
เต็มที่เล่น
ครับ
เล่นสุดสุดตัวเลยอะไรเงี้ยก็
ครับ
ลองไปดูครับแล้วจะเหมือนคนส่วนใหญ่ของประเทศตอนนี้ที่หลงรัก
ครับ
อืม
พี่ชายน้องสาวคู่นี้นะฮะ
ครับผมพี่เป้
ค่ะ
บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ
ครับพี่เมฆมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดีครับเข้าใจ
ครับ
อืม
ได้ครับคือไม่ได้บอกว่าไม่ต้องสนใจการเมืองนะครับแต่ว่า
อืม
ชีวิตต้องก้าวต่อไปครับอะไรที่เคยมีความสุขก็อย่าไปหยุดมันนะครับ
ถูก ค่ะ
ครับผม
หาวิธีการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ให้ได้ครับ
ครับผมยังไงขอบคุณด้วยนะครับทั้งสี่ท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไปดูกันผม confirm ว่าสนุกจริงๆวันนี้เวลาหมดเราลาไปพร้อมกับทั้งสี่ท่านเลยละกัน
ใช่ ได้วันนี้แล้วก็เดี๋ยวติดตามดาด้ากับอองได้ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Gossip 18